พลศาสตร์ของไหลศึกษาเกี่ยวกับอะไร และมีสมการอะไรที่ใช้ในการคำนวณบ้าง วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอสุดท้ายในส่วนของของไหลค่ะ พี่จะมาอธิบายถึง การศึกษาเกี่ยวกับพลศาสตร์ของไหลค่ะ ว่าเขาศึกษาอะไรและมีสมการอะไรที่เราจำเป็นจะต้องรู้เพื่อจำเอาไปใช้ในการคำนวณบ้างค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ พลศาสตร์ของไหลนะคะ จะศึกษาการเคลื่อนที่ของของไหล อย่างเช่น ลมพัด การไหลของน้ำในท่อ หรือแม้แต่การไหลของเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดของเรานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ การศึกษาพลศาสตร์ของไหลเนี่ยเขาจะยึดหลักว่าของไหลนั้นจะต้องเป็นของไหลอุดมคติ ของไหลอุดมคติคืออะไรนะคะ จะต้องไม่มีความหนืดหรือแรงเสียดทานภายในระหว่างชั้นของของไหล ไม่สามารถอัดตัวได้ทำให้ความหนาแน่นของเขาเนี่ยคงตัว แล้วก็ไหลสม่ำเสมอนะคะ การไหลสม่ำเสมอก็คือความเร็วแล้วก็ความดันคงตัว จากนั้นเนี่ยต้องเป็นการไหลโดยไม่หมุน ไม่หมุนในที่นี้ก็คือไม่ไหลเชี่ยวแล้วก็ไม่ไหลวนนั่นเอง นะเมื่อเป็นไปตามนี้แล้วเนี่ยก็มีสมการที่ ใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับพลศาสตร์ของไหลเนี่ยหลายสมการเลยนะคะ เรามาเริ่มจากสมการแรกนะคะ ก็คือสมการความต่อเนื่องค่ะ สมการความต่อเนื่องเนี่ยศึกษาอะไรนะคะ จะศึกษานะคะเกี่ยวกับ การไหลของของไหลไปยังบริเวณที่มีพื้นที่หน้าตัด ไม่เท่ากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยนะคะมีพื้นที่เท่ากับ A1 นะคะ ถ้าเราพิจารณา ส่วนของของไหลในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นของเหลวนั่นเองเนาะ ที่พิจารณาผ่านพื้นที่ A1 นะคะ เขาก็จะมีความเร็วอยู่ค่าหนึ่งก็คือ V1 แล้วก็จะมีระยะนะคะ ระยะในแนวแกน x เนี่ยอยู่ค่าหนึ่งก็คือเดลต้า x1 ถ้าเขาเคลื่อนที่ไปนะคะ ไปผ่านยังบริเวณ ที่มีพื้นที่หน้าตัด มากขึ้นในที่นี้เมื่อเทียบกับ A1 นะก็กลายเป็น A2 เขาก็จะมีความเร็วค่า1แล้วก็มีเดลต้า x นะคะ หรือว่าระยะในแนวแกน x เนี่ยค่า1ก็คือเดลต้า x2 นั่นเองนะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้ทำการแทนสมการไปแทนสมการมาค่ะ จนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่านะคะ A1 V1 เท่ากับ A2 V2 นะคะ โดย A1 ก็คือพื้นที่หน้าตัดของท่อที่ของเหลวนั้นไหลผ่านมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ จริงๆแล้วทั้ง A1 A2 เหมือนกันเลยนะคะ พี่ขอชี้ไปแค่ตัวเดียวแล้วกันนะ ส่วน V นะคะ ทั้ง V1 แล้วก็ V2 เนี่ยคืออัตราเร็วของการไหล มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที นะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าสมการความต่อเนื่องนะคะ นั้นจะเห็นว่าทุกๆบริเวณเลยที่เราพิจารณา ถ้าเราเอาพื้นที่ หน้าตัดแล้วก็ความเร็วนะบริเวณนั้นมาคูณกันจะเป็นค่าคงตัวใช่ไหมคะนั้นสมการความต่อเนื่องเนี่ยสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือ A คูณ V เท่ากับค่าคงตัวหรือ พื้นที่หน้าตัดที่ของเหลวไหลผ่านคูณกับอัตราเร็วของการไหลนะจะเท่ากับค่าคงที่นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมการความต่อเนื่องเหมือนกันนะคะโดยนะคะถ้าเราเจาะจงไปที่ A คูณกับ V นะคะพื้นที่คูณกับ อัตราเร็วอันนี้นะคะเราสามารถเรียกได้อีกอย่างว่าอัตราการไหลใช้ตัวแปรเป็นตัว R หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า flow rate นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาดูตัวอย่างโจทย์ค่ะ เม็ดเลือดไหลด้วยอัตราเร็ว 10 เซนติเมตรต่อวินาที ในเส้นเลือดใหญ่รัศมี 0.3 เซนติเมตรนะคะไปยัง เส้นเลือดเล็กเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กลงรัศมี 0.2 เซนติเมตรอัตราเร็วเม็ดเลือดในเส้นเลือดเล็กเป็นเท่าไหร่นะคะเราก็ใช้สมการความต่อเนื่องเลย A1 V1 เท่ากับ A2 V2 นะคะโดยที่ A คือพื้นที่หน้าตัดตอนนี้เขาพูดถึงพื้นที่เป็น หลอดเลือดซึ่งเป็นพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลมใช่ไหมคะวงกลมให้รัศมีมานะคะเราก็ใช้สมการคณิตศาสตร์ในการหาพื้นที่ของวงกลมก็คือพาย r กำลังสองทีนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นของเส้นเลือดใหญ่พี่ก็ห้อยใหญ่นะคะแล้วก็ V ใหญ่ V ใหญ่ก็คืออัตราเร็วในเส้นเลือดใหญ่นะคะแล้วก็ฝั่งขวามือจะห้อยด้วยเล็กก็คืออัตราเร็วในเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะ เนาะ เราจะเห็นว่าทางซ้ายทางขวาเนี่ยมีพายซึ่งเป็นค่าคงตัวเหมือนกันเราก็สามารถเอาพายทิ้งได้เลยนะคะหารกันได้เลยก็จะเหลือ r กำลังสองใหญ่ซึ่งก็คือ 0.3 เซนติเมตรยกกำลังสองนะคะแล้วก็ v ใหญ่คือ 10 เซนติเมตรต่อวินาทีในที่นี้พี่ไม่ขอเปลี่ยนเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรนะคะพี่จะตอบเป็นในหน่วยเซนติเมตรเลยเนาะแต่ว่าหน่วยของ รัศมีกับ อัตราเร็วเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกันนะอันนี้เป็นหน่วย รัศมีเป็นเซนติเมตรอัตราเร็วก็เป็นเซนติเมตรต่อวินาทีแบบนี้นะคะ ทีนี้ดูฝั่งนี้ค่ะ พายก็หายไปแล้วเนาะ r กำลังสองนะคะ r เล็กกำลังสองก็คือ 0.2 เซนติเมตรยกกำลังสองนะคะแล้วก็ v เล็ก ทำยังไงคะจะหา v เล็กเราก็เอา 0.2 เซนติเมตรยกกำลังสองเนี่ยไปหาร เอา 0.3 ยกกำลังสองก่อนคูณ 10 แล้วหารด้วย 0.2 ยกกำลังสองนะคะได้เป็น 22.5 เซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเองจะเห็นว่าอัตราเร็วใน หลอดเลือดที่มีขนาดเล็กลงเนี่ยจะมีค่ามากกว่าหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สมการที่เกี่ยวกับ พลศาสตร์ของไหลก็คือสมการของแบร์นูลลีนะคะ เขาบอกว่า ผลรวมของความดัน พลังงานจลน์ต่อ1หน่วยปริมาตรและพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อ1หน่วยปริมาตรณตำแหน่งใดๆภายในท่อที่ของไหลผ่านมีค่าคงตัวเสมออันนี้คือรูปนะคะประกอบเนาะ ตรงเส้นสีน้ำตาลตรงนี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่อยู่ข้างล่างที่เราเอาไว้ใช้อ้างอิงความสูงนะคะแล้วรูปนี้นะคะก็คือรูปของท่อโดยมีน้ำไหลผ่านนะ ตอนแรกเนี่ยน้ำเนี่ยมาจากตำแหน่งที่1เคยอยู่ตรงนี้นะคะตำแหน่งที่1คือตำแหน่งที่เอาเส้นสีเหลืองกั้นไว้ คือปริมาณน้ำตรงนี้นะคะจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปน้ำเขาก็จะเคลื่อนที่ใช่ไหมคะไปยังตรงตำแหน่งที่2โอเคไหมคะตรงนี้เนาะนั้นเนี่ย อันนี้พี่วาดรูปอย่างคร่าวๆนะคะไม่ได้วาดให้มันละเอียดทั้งหมดเนาะที่ตำแหน่งที่1เนี่ยเขาก็มีความเร็วอยู่ค่า1แล้วก็มีค่านะคะ เดลต้า x หรือว่าค่าความยาวในแนวแกน x ค่า1นะคะและก็มีความสูงจากระดับอ้างอิงก็คือจะระดับจากระดับที่เป็นเส้นสีน้ำตาลเนี่ยไปยังกึ่งกลางของท่อเนี่ยเท่ากับ h1 นะคะในหนังสือสสวทเขาจะใช้เป็น y1 แต่พี่ขอใช้ h1 ไปเลยนะคะแทนว่าเป็นความสูงไปเลยเนาะ ส่วนที่ตำแหน่งที่2ค่ะเขาก็จะมีความเร็วอยู่ค่า1เป็น v2 แล้วก็มีระยะในแนวแกน x เนี่ยเป็นเดลต้า x2 แล้วก็วัดความสูงจากระดับอ้างอิงคือเส้นสีน้ำตาลไปยังกึ่งกลางของท่อเนี่ยเป็น h ห้อย2นั่นเองนะคะนั้นจากสมการแบร์นูลีเนี่ยจากคำพูดนี้เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ P1 บวก1ส่วน2โล V1 กำลัง2บวกโล GH1 เท่ากับ P2 บวก1ส่วน2โล V2 กำลัง2บวกโล GH2 นะคะ พิจารณาค่ะว่ามันเหมือนกับที่เขาพูดยังไง ผลรวมของความดันก็คือ P พลังงานจลน์ต่อ1หน่วยปริมาตรก็คือ1ส่วน2โล V กำลัง2นะคะและพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อ1หน่วยปริมาตรก็คือโล GH เห็นไหมคะ จะมีค่าคงตัวเสมอหมายความว่าของตอนแรกที่เราพิจารณาก็คือตำแหน่งที่1อันเนี้ยนะคะฝั่งซ้ายมือคือตำแหน่งที่1จะเท่ากับฝั่งขวามือก็คือของตำแหน่งที่2นั่นเอง นั้นเราสามารถเขียนสมการแบร์นูลีอีกอย่างหนึ่งค่ะได้ว่านะคะ โลบวก1ส่วนขอโทษทีค่ะ P บวก1ส่วน2โล V กำลัง2เท่ากับโล GH นะคะ บวกโล GH เท่ากับค่าคงตัว P บวก1ส่วน2โล V กำลัง2บวกโล GH เท่ากับค่าคงตัวนั่นเองเนาะซึ่งสมการแบร์นูลีเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะการประยุกต์ใช้สมการแบร์นูลี อันแรกเลยก็คือกฎของตอริเชลีนะคะตอริเชลีอันนี้พี่อาจจะอ่านไม่ถูกต้องสำเนียงไม่ถูกต้องนะคะ เอาตามหนังสือสสวทมาเขาเขียนอย่างนี้นะคะตอริเชลีนะคะบอกว่าเขาเนี่ยกฎของเขาเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะสมการนะคะแบร์นูลีเพื่อหาความเร็วของของเหลวที่พุ่งออกจากถังหรือภาชนะที่รั่วนะคะอันนี้ก็คือรูปร่าง นะคะมีของเหลวแล้วก็มีภาชนะตรงนี้นะคะที่เป็นเหมือนกับมีท่อปลายเปิดออกมาคือของเหลวสามารถพุ่งออกได้นะคะดังนั้นถ้าเราวาดรูปนะคะอันนี้พี่วาดรูปแบบคร่าวๆนะคะเพื่อให้พิจารณาในส่วนที่เอาไปใช้เท่านั้นนะ ก็จะมีตำแหน่งที่เราพิจารณาหาความเร็วของของเหลวนะคะที่พุ่งออกไปเนี่ยก็คือตรงเนี้ยเป็น V1 ให้เป็นตำแหน่งที่1นะคะ แล้วก็ถ้าเราพิจารณาเห็นไหมคะตรงรูที่ของเหลวพุ่งออกไปเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่หน้าตัดของเขาอยู่ตรงนี้ก็คือให้เป็น A1 นะคะแล้วเราก็ไปเทียบกับตำแหน่งที่2ก็คือตำแหน่งด้านบนสุดของของเหลวนะคะตรงนี้นะด้านบนตรงนี้เนี่ยให้เป็นตำแหน่งที่2นะคะเขาก็จะมีความเร็วของเขาอยู่ค่าหนึ่งก็คือ v2 แล้วก็มีพื้นที่หน้าตัดอยู่ค่าหนึ่งก็คือ a2 นะถ้าเราวัดนะคะความสูงจากตำแหน่งที่1คือตำแหน่งที่ ของเหลวพุ่งออกจากรูเนี่ยไปยังบนตำแหน่งสูงสุดของของเหลวนะคะหรือตำแหน่งที่2เนี่ยจะได้ความสูงเป็นค่า h นั่นเองทีนี้เขาก็แทนค่าสมการไปสมการมาพี่ไม่พิสูจน์ให้นะคะเราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ค่ะ v1 เท่ากับ root 2gh หรือน้องจะเขียนว่า v ที่พุ่งออกนะคะอัตราเร็วของน้ำที่พุ่งออกหรือความเร็วของน้ำที่พุ่งออกเนี่ยจะเท่ากับ root 2คูณค่า g ก็คือความเร่งของแรงโน้มถ่วงของโลกคูณค่า h h ก็คือความสูงนะคะ ของตำแหน่งที่น้ำรั่วออกไปยังความสูง สูงสุดของของเหลวที่อยู่ในภาชนะนั่นเองหรือพูดง่ายๆนะว่ารูปนี้ไปจะได้เข้าใจว่าอันนี้คือ h นะคะ ต่อมาค่ะก็ไปประยุกต์ใช้ในเครื่องพ่นละอองน้ำนะคะอันนี้เป็นเครื่องพ่นละอองน้ำเนาะก็จะมีตรงนี้เป็นตรงนี้กลมๆเนี่ยเป็นที่เราสามารถบีบได้ก็คือจุกยางนะคะแล้วก็จะมีจุกยางเนี่ยถ้าตรงนี้มันจะมีท่อต่อลงไปในของเหลวที่อยู่ในภาชนะในที่นี้ก็คือรูปของขวดลูกชมพู่นะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้ปลายเนี่ยก็จะเป็นของเหลวพุ่งออกมาเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่สรุปให้ดังนี้ค่ะ เมื่อบีบที่ยางก็คือไอ้กลมๆเนี่ยนะคะบีบปุ๊บจะเห็นว่าอากาศมันจะถูกดันจากมือของเราใช่ไหมคะทำให้อากาศเนี่ยนะคะมันจะพุ่งไปค่ะพุ่งไปยังข้างหน้าตรงนี้นะคะทำให้อากาศในยางเนี่ยไหลด้วยอัตราเร็วสูงเพราะไปบีบเป็นไงอัตราเร็วของมันสูงนะคะจึงทำให้ความดันเหนือท่อในแนวดิ่งก็คือความดันตรงจุดเนี้ยนะคะให้เป็น P2 เนี่ยนะคะ ต่ำกว่าความดันของของเหลวที่ผิวหน้าของขวดคือตรงนี้ต่ำกว่าตรงนี้ต่ำกว่า P1 ตรงนี้นะคะทำให้น้ำในขวดเนี่ยถูกดันขึ้นมาตามท่อแล้วก็พุ่งออกตามรูเล็กๆนี้นะคะกลายเป็นละอองฝอยนั่นเอง และสุดท้ายนะคะที่จะมีเกี่ยวกับการคำนวณมากเลยก็คือปีกเครื่องบินค่ะ การประยุกต์สมการแบร์นูลีเกี่ยวกับปีกเครื่องบินนะคะสรุปได้ดังนี้ค่ะอากาศเนี่ยนะคะจะไหลผ่านปีกเครื่องบินเมื่อ ตอนที่เครื่องบินเนี่ยบินใช่ไหมคะขอโทษทีค่ะตอนที่เครื่องบินเนี่ย เขากำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง วิ่งบนลานวิ่งของเขาก่อนที่จะยกตัวขึ้นใช่ไหมคะเนาะหรือว่าบินไปบนอากาศนั่นแหละนะคะก็จะมีอากาศอยู่2ส่วนด้วยกันคืออากาศที่อยู่ตรงส่วนด้านบนเหนือปีกแล้วก็อากาศที่อยู่ข้างใต้ล่างปีกค่ะลักษณะอากาศก็ถ้าเราวาดก็จะได้ประมาณนี้นะคะอันนี้พี่เอามาจากหนังสือสสวทเนาะพบว่าค่ะอากาศ ด้านบนปีกเนี่ยเขาจะมีอัตราเร็วสูงทำให้ความดันในส่วนตรงนี้ต่ำส่วนอากาศที่ด้านล่างปีกนะคะจะมีอัตราเร็วต่ำความดันสูงนั่นเองก็เลยทำให้เกิดแรงยกทำให้ยกปีกขึ้นไปแล้วก็ส่งผลทำให้ยกเครื่องบินทั้งลำขึ้นได้นั่นเองนะคะ โดยนะคะเขาบอกว่าความดันที่แตกต่างกันจะทำให้เกิดแรงยกค่ะความดันคือความดันเหนือปีกกับความดันใต้ปีกที่แตกต่างกันอันนี้แหละถือทำให้เกิดแรงยกดังนั้นถ้าสมมติเราเขียนเป็นสมการนะคะแรงยกจะเท่ากับ P2 ลบ P1 คำว่า P2 ลบ P1 นี่คือในที่นี้ก็คือเอาใต้ปีกลบด้วยเหนือปีกโอเคไหมคะพี่ชอบตามอย่างนี้นะคะหรือเอาผลต่างของ เอาไหนมาลบกันก็ได้ละค่ะแต่เป็นผลต่างอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแรงยกนั่นเองนะคะ แล้วเขาบอกว่าส่วนเหนือปีกและก็ใต้ปีกเนี่ยเขาถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะคะอันนี้พี่หามาจากหนังสือเขาบอกว่าอยู่ในระดับเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าเราพิจารณา h นะคะหรือความสูงจากระดับอ้างอิงนะคะความสูงจากระดับอ้างอิงนะคะมายังจุดที่เหนือปีกแล้วก็ความสูงจากระดับอ้างอิงมายังที่ใต้ปีกเนี่ยเท่ากันหรือ h ของเขาเนี่ยเท่ากันนั่นเอง มาดูตัวอย่างโจทย์ค่ะ เครื่องบินลำหนึ่งต้องมีแรงยก 900 นิวตันต่อตารางเมตรจึงจะสามารถบินได้ถ้าอัตราเร็วของอากาศที่ผ่านส่วนล่างของปีกเท่ากับ 100 เมตรต่อวินาที จงหาอัตราเร็วของอากาศที่ผ่านส่วนบนของปีกเพื่อให้เกิดแรงยก 900 นิวตันต่อตารางเมตรกำหนดให้ความหนาแน่นของอากาศขณะนั้นเท่ากับ 1.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเราเขียนสมการแบร์นูลีรอเลยนะคะอย่างนี้นะคะเขียนให้ครบ และนี้จากสไลด์ก่อนหน้าที่พี่บอกไปเขาบอกว่า ระดับนะคะ เหนือปีกกับใต้ปีกเขาบอกว่าเป็นระดับเดียวกันดังนั้นเนี่ย H1 จะเท่ากับ H2 เมื่อ H1 เท่ากับ H2 G เป็นค่าคงที่เหมือนกันโลก็โลของอากาศเหมือนกันใช่ไหมคะแสดงว่าพจน์เนี่ยจะหายไป เราก็เหลือสมการแค่นี้ค่ะนะคะ P1 บวก1ส่วน2โล V1 กำลัง2เท่ากับ P2 บวก1ส่วน2โล V2 กำลัง2ทีนี้นะคะเราจะรู้ว่าแรงยกเนี่ยมันคือผลต่างของ P1 กับ P2 ใช่ไหมคะหรือพูดง่ายๆคือเอาใต้ปีกลบด้วยเหนือปีกความดันใต้ปีกลบด้วยเหนือปีกมันถึงจะเป็นแรงยกดังนั้นเราย้ายข้างสมการก่อนนะคะนั้นพี่ย้าย P1 ซึ่งเป็นของเหนือปีกนะคะฝั่งที่เป็น1ให้เป็นเหนือปีกนะฝั่งที่เป็น2เนี่ยให้เป็นใต้ปีกนะคะ ทีนี้เอา P1 ที่เป็นเหนือปีกเนี่ยย้ายไปลบนะคะก็จะเป็น P2 ลบ P1 ทีนี้ไอ้1ส่วน2โล v 2กำลัง2เนี่ยย้ายไปฝั่งนี้เหมือนกันก็ย้ายไปลบนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น1ส่วน2โล v 1กำลัง2ลบ1ส่วน2โล v 2กำลัง2เท่ากับ p 2ลบ p 1ที่เราย้ายมาอย่างนี้เพราะว่า p 2ลบ p 1ในที่นี้ก็คือความแตกต่างระหว่างความดันเหนือปีกกับใต้ปีกเนี่ยมันจะเป็นแรงยก900นิวตันเมตรต่อตาราง900นิวตันต่อตารางเมตรซึ่งเราจะเอามาแทนนะคะเราต้องย้ายอย่างนี้ก่อน ทีนี้พี่อาจจะไม่แทนค่าไปเลยพี่ขอย้ายสมการให้สุดก่อนแล้วค่อยแทนค่าทีเดียวนะคะจะเห็นว่า1ส่วน2โลเนี่ยมันเป็นค่าคงที่เหมือนกันเราดึงออกมา เขาได้เป็น1ส่วน2โล วงเล็บนะคะตรงนี้ฝั่งนี้เหมือนเดิมทีนี้เราย้ายตรงนี้ไปค่ะเพราะเราต้องการหา v ใช่ไหมคะเราย้ายไปเอา2ตรงนี้ย้ายขึ้นไปคูณเอาโลตรงนี้ย้ายลงมาหารก็จะได้เป็น v 1กำลัง2ลบ v 2กำลัง2เท่ากับ2ส่วนโล p 2ลบ p 1ทีนี้เราต้องการหา v 1ค่ะเพราะว่า v 1คืออะไรจงหาอัตราเร็วที่ผ่านส่วนบนของปีกส่วนบนเนี่ยพี่บอกว่าด้านบนให้เป็น v 1ด้านล่างให้เป็น v 2ใช่ไหม นั้นหา v 1ทำยังไงคะเราก็ย้าย v 2ไปลบก็จะเป็น v 1กำลัง2แล้วก็พจน์นี้เขียนเหมือนเดิมนะจากข้างบนแล้วก็จากที่เขาลบอยู่ขอโทษทีค่ะย้ายไปบวกนะจากที่เขาลบอยู่เนี่ยย้ายไปบวก แล้วทำไงต่อคะ v 1มันกำลัง2อยู่เราจะ หา v 1อย่างเดียวเราก็ต้องถอดรูทค่ะก็แสดงว่าถอดรูทพจน์นี้เห็นไหมพี่เขียนสมการมาก่อนนะคะแล้วก็ย้ายข้างเพื่อจะหา v 1ก่อนแล้วค่อยแทนค่าทีหลังนะคะก็แทนค่าเข้าไปนะคะ2มันมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ความหนาแน่นคือ 1.2 นะคะ ส่วน p 2ลบ p 1ก็คือแรงยกนั่นเองนะคะแทนด้วย900นิวตันต่อตารางเมตรแล้วก็บวกด้วย v 2กำลัง2 v 2ก็คือ อัตราเร็วที่ผ่านนะคะส่วนล่างของปีกก็คือ100ยกกำลัง2วิธีคิดนะคะเอา2หาร 1.2 แล้วไปคูณ900เก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอา100ไปยกกำลัง2เอามา2ก้อนนี้มาบวกกันแล้วก็ถอดรูทนะคะได้เป็น 107.24 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะสมการที่สำคัญที่ใช้ในการคำนวณพลศาสตร์ของไหลเนี่ยนะคะก็จะมีสมการความต่อเนื่องแล้วก็สมการของแบร์นูลลีนั่นเองนะคะน้องก็ต้องจำ2สมการนี้ให้ได้แล้วก็พิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะคะในการคำนวณนั่นเองหวังว่าน้องจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อยากเก็บไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ